BookerPod ตำนาน เรื่องเล่า หลังจากจบคลิปแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ เรื่อง เทวตาปัญหาชาดก ปัญหาของเทวดา ในอดีตกาล ณ นครมิถิลา พระราชาเมืองนั้นมีบัณฑิตผู้รอบรู้อยู่ห้าคน หนึ่งในห้าคนนั้นมีบัณฑิตหนุ่ม ซึ่งเป็นคนสนิทของพระองค์ บัณฑิตผู้นี้มีความเฉลียวฉลาด ซื่อสัตย์และจงรักภักดีเป็นอย่างยิ่ง เป็นเหตุให้บัณฑิตผู้เฒ่าสี่คนเกิดความริษยา ทั้งสี่คอยจ้องจะทำร้ายทำลาย เมื่อสบโอกาสจึงคิดอุบายให้ร้ายบัณฑิตหนุ่ม และได้ทูลเท็จให้พระราชาทรงเข้าใจผิดว่าบัณฑิตหนุ่มเป็นขบถ คิดตั้งตนเป็นใหญ่ เมื่อพระราชาเห็นบัณฑิตเก่าแก่ทั้งสี่กราบทูลอย่างเป็นจริงเป็นจังเช่นนี้ ก็ทรงมีน้ำพระทัยโน้มเอียงไปในทางเชื่อถือ ฝ่ายบัณฑิตหนุ่มพอรู้ว่าถูกใส่ร้ายก็ตัดสินใจไปเข้าเฝ้าพระราชาเพื่อจะอธิบายเหตุผล แต่พระราชาทรงกริ้วมากไม่อนุญาตให้เข้าเฝ้า เขาจึงกลับไปบ้าน พอกลับไปบ้านก็มีคนส่งข่าวมาว่า พระราชามีรับสั่งให้จับบัณฑิตหนุ่ม เขาคิดว่าตอนนี้พระราชาทรงกริ้วมาก ไม่รับฟังเหตุผลของตนเป็นแน่ จึงปลอมตัวเป็นชาวบ้านออกเดินทางไปตั้งหลัก ณ หมู่บ้านชานเมืองแห่งหนึ่ง ยึดอาชีพช่างปั้นหม้อ และอยู่ที่นั่นนานเหมือนกัน ตั้งแต่บัณฑิตหนุ่มออกไปจากเมืองมิถิลา ก็ไม่มีใครที่สามารถถวายอรรถธรรมอันสุขุมแด่พระราชา ได้ทำให้เทวดาที่สถิต ณ เศวตฉัตรของพระราชา พลอยไม่ได้ฟังอรรถธรรมไปด้วย เทวดารู้ว่าบัณฑิตหนุ่มถูกใส่ร้าย จึงคิดที่จะช่วยเขากลับมารับราชการดังเดิม เที่ยงคืนวันนั้น เทวดาจึงปรากฏตัวให้พระราชาเห็น แล้วถามปัญหาสี่ข้อ หากตอบไม่ได้ก็จะตีพระเศียรด้วยกระบอกเหล็ก พระราชาตกพระทัย พระพักตร์ซีดเผือด พระโทสาอาบพระวรกาย เทวดาได้ถามปัญหาสี่ข้อ ให้พระราชาตอบปัญหา มีอยู่ว่า 1. ใครเอ่ยยิ่งเตะ ยิ่งต่อย ยิ่งตี เราก็ยิ่งรักเขามาก 2. ใครเอ่ยยิ่งแช่ง ยิ่งด่า เราก็รักเขามาก 3. ใครเอ่ยยิ่งใส่ร้าย ยิ่งป้ายสี ยิ่งโกหกกัน ก็ยิ่งรักกันเป็นทวีคูณ 4. ใครเอ่ยเขายิ่งขนของของเราไป เราก็ยิ่งเคารพนับถือเขามาก พระราชาฟังปัญหาทั้งสี่ข้อของเทวดา ก็ไม่สามารถจะแก้ปริศนานั้นได้ ทรงขอผัดผ่อนคิดแก้ปัญหาในวันรุ่งขึ้น เทวดาก็ไม่ได้ว่าอะไร เช้าวันรุ่งขึ้นทรงตรัสเรียกบัณฑิตผู้เฒ่าทั้งสี่มาช่วยแก้ แต่ไม่มีผู้ใดแก้ได้เลย และพากันกราบทูลลากลับไป ทำให้พระองค์ทรงอัดอั้นตันพระทัย โดยไม่เห็นว่าจะทรงพึ่งปัญญาของใครได้อีก ครั้นตกดึกเทวดาก็มาทวงคำตอบ พระราชาทรงตรัสกับเทวดาว่า ข้าพเจ้านำปัญหาทั้งสี่ข้อนี้ไปปรึกษากับบัณฑิตผู้เฒ่าทั้งสี่แล้ว พวกเขาก็อับจนปัญญา ไม่รู้เช่นข้าพเจ้าเหมือนกัน เทวดาก็ขู่ว่า บัณฑิตผู้เฒ่าจะไปรู้อะไร ปัญหาของเราเว้นแต่บัณฑิตหนุ่มแล้วไม่มีใครแก้ได้ ถ้าแก้ไม่ได้เห็นทีพระองค์ต้องเสด็จสวรรคตเป็นแน่ พระราชาถูกเทวดาขู่เช่นนั้นก็หวาดวิตกเป็นอันมาก เช้าวันรุ่งขึ้นก็ตรัสรับสั่งให้บัณฑิตผู้เฒ่าทั้งสี่ช่วยกันออกค้นหาที่อยู่ของบัณฑิตหนุ่ม บัณฑิตทั้งสี่รับราชโองการออกแยกย้ายกันไปคนละทิศคนละทาง บัณฑิตผู้เฒ่าที่เดินทางไปยังชานเมือง ไปพบหมู่บ้านของช่างปั้นหม้อ เมื่อเข้าไปถึงหมู่บ้านก็ได้พบกับบัณฑิตหนุ่มตัวเปรอะเปื้อนด้วยดิน บัณฑิตหนุ่มเห็นบัณฑิตผู้เฒ่าก็รู้ทันทีว่ามาหาตน แต่ไม่แน่ใจว่ามาดีหรือมาร้าย ครั้นเขาเข้าไปใกล้จึงถามขึ้นว่า ท่านมาจับเราหรือ บัณฑิตผู้เฒ่าตอบ ข้าไม่ได้มาจับเจ้า แต่ข้ารับราชโองการมาเชิญให้ท่านกลับ แล้วก็เล่าถึงเรื่องราวความเป็นมาให้บัณฑิตหนุ่มฟัง บัณฑิตหนุ่มดีใจที่จะได้กลับไปรับใช้ใต้เบื้องพระยุคลบาทเศรษฐี จึงเข้าไปลาช่างปั้นหม้อเจ้าของบ้าน แล้วเดินทางกลับสู่มิถิลานคร พร้อมกับบัณฑิตผู้เฒ่าทันที ครั้นพระราชาทรงทราบว่าเจอตัวบัณฑิตหนุ่มแล้ว และรู้ว่าเขาไปเป็นช่างปั้นหม้อ และกำลังจะมาเข้าเฝ้าแล้ว พระองค์ก็ทรงคำนึงในพระทัยว่า ถ้าบัณฑิตหนุ่มคิดขบฏกับเรา ก็คงต้องทำตัวเป็นผู้ยิ่งใหญ่ เที่ยวหาสมัครพรรคพวกเพื่อมาริดรอนอำนาจของเรา คงไม่ทำตัวเป็นแค่ช่างปั้นหม้อสมถะเช่นนี้ เราเชื่อว่าเขาคงไม่คิดขบฏต่อเราเป็นแน่ เมื่อพระราชาทรงคิดได้ดังนี้ จึงรับสั่งให้บัณฑิตหนุ่มเข้าเฝ้าพระองค์ทันทีที่มาถึง ครั้นบัณฑิตหนุ่มมาถึงมิถิลานครก็เข้าเฝ้า ถวายบังคมแล้วนั่งณที่อันสมควร พระราชาทรงมีพระราชปฏิสันถารกับเขาพอประมาณแล้ว จึงตรัสเพื่อทดลองใจบัณฑิตหนุ่มอีกครั้งว่า เหตุไฉนจึงไม่ปรารถนาครองราชย์และชิงทรัพย์สมบัติของเรา บัณฑิตกล่าวตอบว่า ธรรมดาบัณฑิตจะกระทำทุกข์ให้แก่ท่านเพื่อเอาสุขแก่ตนนั้นหามิได้ บัณฑิตย่อมไม่ประพฤติชั่ว ยินดีแต่ประพฤติอันสุจริตพระเจ้าข้า พระราชาทรงถามต่อว่า ธรรมดามนุษย์ขณะได้รับความตกยากลำบากแล้ว จะนิ่งอยู่ได้กระไร ก็ต้องดิ้นรนให้หลุดพ้นจากความลำบากเสียก่อน ส่วนความผิดอะไรค่อยมาแก้เอาภายหลังมิใช่หรือ บัณฑิตทูลตอบว่า อันธรรมดาบัณฑิตไม่ประทุษร้ายต่อท่านผู้มีคุณเป็นอันขาด แม้จะตกทุกข์ได้ยากเพียงใดก็ตาม อย่าว่าแต่มนุษย์เลย แม้ต้นไม้ที่ให้ร่มเงา บัณฑิตก็ไม่หักรานกิ่งก้านใบเสีย เพราะผู้หักรานต้นไม้ที่ให้ร่มเงา ได้ชื่อว่าเป็นประทุษร้ายมิตร เหมือนอย่างพระองค์ทรงมีพระกรุณา โปรดปรานประทานยศศักดิ์ ศฤงคารบริวารสมบัติพัสถานแก่ข้าพระบาท หากข้าพระบาทคิดประทุษร้ายต่อพระองค์ ก็จะได้ชื่อว่าเป็นคนชั่ว ประทุษร้ายมิตร หลังจากยืนยันความบริสุทธิ์ใจของตนได้แล้ว ก็กราบทูลเตือนสติแก่พระราชาให้ทรงพินิจให้รอบคอบก่อน แล้วจึงประกอบราชกิจ ครั้นบัณฑิตหนุ่มกราบทูลจบแล้ว พระราชาทรงพอพระทัยมาก แล้วตรัสให้บัณฑิตหนุ่มช่วยหาคำตอบถึงปัญหาทั้งสี่ของเทวดา บัณฑิตหนุ่มทราบถึงข้อปัญหาแล้ว จึงได้เฉลยปัญหาทั้งสี่ข้อ ดังนี้ 1. ยิ่งเขาเตะเขาต่อยเขาตี ก็ยิ่งจะรักเขา ได้แก่เด็กทารกที่นอนอยู่บนตักมารดา บางครั้งก็เตะต่อยตีมารดา แต่มารดาก็ยังรักมากขึ้น 2. ไปด่าไปแช่งเขา แต่ก็รักเขามาก ยิ่งด่ายิ่งรัก ได้แก่มารดาผู้ด่าแช่งบุตรของตน ด้วยถ้อยคำอันหยาบคาย แต่กลับเกิดรักใคร่เมตตากรุณามากขึ้น 3. ยิ่งใส่ร้ายยิ่งหาความ ยิ่งโกหกกัน ก็ยิ่งรักกันเป็นทวีคูณ ได้แก่สามีภรรยา มักจะกล่าวหากันว่า เธอไม่รักฉัน แล้วต่างก็งอนง้อกัน แต่แล้วก็รักกันมากขึ้น 4. ยิ่งขนเอาสิ่งของทรัพย์สินเงินทอง ของที่เราทำมาด้วยความเหนื่อยยาก แต่เมื่อเขาขนของของเราไป เราก็เคารพนับถือเขา ได้แก่สมณพราหมณ์ผู้มีศีลที่นำปัจจัยไทยธรรมของชาวบ้านไป ชาวบ้านก็ยิ่งชอบใจพอใจเป็นสุข พระราชาทรงพอพระทัยและกล่าวชื่นชมในสติปัญญาของบัณฑิตหนุ่ม ทรงขอบใจที่ช่วยแก้ปัญหาให้ได้ทุกครั้ง และทรงคิดว่าต่อไปนี้จะไม่ทรงเชื่อถือคำยุยงของใครอีก เมื่อนั้นเทวดาได้ยินถึงคำตอบทั้งสี่ข้อ ก็ปรากฏองค์มาแล้วร้องสาธุการถึงสี่ครั้ง พร้อมกับโปรยดอกไม้เครื่องหอมลงบูชาบัณฑิตหนุ่ม ทรงเลื่อมใสต่อบัณฑิตหนุ่ม แล้วซัดผอบเต็มด้วยแก้วเจ็ดประการมากองแทบเท้าบัณฑิต เป็นเครื่องสักการะบูชา ต่อจากนั้นแล้วพระราชาทรงรับสั่งให้ไต่สวนความผิดแก่บัณฑิตผู้เฒ่าทั้งสี่ โทษฐานที่ใส่ร้ายบัณฑิตหนุ่ม และให้ได้รับโทษตามเห็นสมควร ธรรมนิทานชาดกเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนดีตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้ พุทธศาสนสุภาษิตประจำเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า กัลยาณการี กัลยาณัง ทำดีย่อมได้ดี จากหนังสือ พระเจ้า500ชาติ ขอขอบคุณที่รับฟังค่ะ